รอก่อน
ให้ผมนะโอ้โหดูดิดูชุดเขาดิแม่นั่นไหนแม่นั่นน่ะโอ้โห
รอก่อน
นี่ชุดเขานะครับ ประมาณนี้เลย
49เอาใหม่ไหมคะ
โอ้โห
หรือว่ามันไม่ทะลุ
สุดยอดครับนี่คือมนุษย์ต่างดาวนะครับ55 55ครับผม
สองหนุ่ม
โอ้ย
อันนี้ไลฟ์สดเหรอพี่
ไม่
ไลฟ์สดไม่ได้
ผมติดตามพี่อยู่นะ
ที่ไหนบ้างโอเคขอทำใจนะ
เอ้า Facebook ไง
โอ้ย
แล้วก็ TikTok ไง
โอ้ย
อันนี้พี่หนุ่มหมายเลข
ครับ
55 ค่ะ
โอ้ ย
เหมือนกับจะโดนเชือด
โอ้ย
พี่หนุ่มต้องปิดปากไว้เปิดปาก
เฮ้ยจมูกเขียนไงวะ จอจาน มอม้า
กั้นหายใจแล้วเงยหน้า
กอไก่
โอ้ย
เรียกกำลังใจตัวเอง หมอเขาไม่ชินพี่นะพี่ต้องอย่านี่เดี๋ยว
พี่จะถือสาผมนะ
เขา
เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
โอ้ยดูดินั่นน่ะอะไรนะโอ้ย
ต่อไป55 นะคะ
ข้างเดียวเนาะ เย่
โอ้ acting สุดยอด
55 ค่ะ
เป็นนักแสดงมืออาชีพ
โอ้
พี่ออกไปรอข้างนอกก่อน
อืม
พี่สั่ง
นัดมันก็เป็นอย่างนี้แหละ มึงใส่แมสอยู่อ่ะ
กั้นหายใจกั้นหายใจกั้นหายใจแป๊บเดียวเดียวกั้นหายใจนะ
แล้วจะไปจับเอวเขาทำไมอ่ะ
พี่หนุ่มอย่าโดนแขนเขาอย่าโดนแขนเขา อย่าโดนแขนเขา พี่หนุ่มต้องอยู่นิ่งๆใส่แมสเลยใส่แมสพี่หนุ่มใส่แมสเลย
acting เยอะ
ใส่แมสแล้วเดินออกไปใส่แมส
เฮ้ย โอ้โห นี่คือสิ่งที่ผมไม่ มันต่อต้านนะผมไม่ได้บาม่านะแต่ว่า ร่างกายไม่ยอมรับอ่ะ เนี่ยคอรสอนมันขับออกมันผลักออกอย่างเดียวเลยครับ แต่ว่าไม่ทันก็ไม่ได้อะไม่งั้นก็ไปต่อไม่ได้แล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยเพราะฉะนั้นก็ ต้องไปต่อครับสวัสดีของผมครับ55ทำความเข้าใจนะครับอย่าไปกลัวนะครับ ไม่ใช่ผมนะ